ขอกราบทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการรีวิวเอ็กสารา วันนี้ก็จะมา รีวิว ดี เอ็ก เข็มขัดมาไรเดอร์โอ๊ตนะเออเรียกว่าอ่าคาเมนไรเดอร์ก็โอ๊ตก็ได้นะหรือคาเมนไรเดอร์ โอละ ที่พิมพ์งานมาไรเดอร์โออ่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะกับที่ผมมีเหรียญอยู่นะสาม combo นะสาม combo เก้าเหรียญเก้าเหรียญ มาวันนี้ก็จะมารีวิวกันไป combo แรกฮะ มาใส่เลย หาเข็มขัด โอเคที่รูด โอเคตายดูท่าไม่ตาย โอเคไปร่างต่อไป ที่ผมเอาไอ้ไอ้ร่างนี้เป็น เป็นเป็นร่างแรกนะคือผมผมได้เหรียญแรกเออ เนี่ยเหรียญแรก โอเคไป ไปร่างสอง ไปอุ้ย เหรียญไป เออช่างมันไปดู เข็มขัด แล้วนอก รักโทราเท้า ตายไม่ตาย ซึกโซ่ ไปร่างต่อไป โอเคร่างต่อไป ร่างเรสาวนะ โอเค ชื่อร่างก็อืมเนี่ยชื่อร่าง ผมผมผมจำไม่ค่อยได้ชื่อร่างเนี่ยมา ร่างเสร็จแล้ว เข็มขัด ต่อไป เฮชิน โดดาวทู มาต่อไป ทำไม่ตาย โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะรีวิวสั้นๆไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะไม่ไม่ไม่กดก็ช่างคนนะอืมแล้วฝากกดหน่อยเออสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์พูดซ้ำฮะบ๊ายบายครับ